สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้บูมบุญสามวานะครับ ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาขอแนะนำนะครับ พระชุดเกศมงคลของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ พระเกศมงรุ่นเกศมงคลนี้นะครับ ก็ เป็นพระที่ หลวงปู่โต๊ะนะครับ มีดำริให้สร้างขึ้นนะครับ โดยให้ผสม ผงของเกศพระประธานนะครับที่ชำรุดนะครับ เนื่องจากได้ซ่อมพระเกศของพระประธานใหม่นะครับ หลวงปู่โต๊ะก็เลยมีดำริว่าเกศของพระประธานเนี่ยที่มีอายุนับร้อยปีเนี่ยอยากให้นำมาผสม ในเป็นมวลสารในวัตถุมงคลที่จะสร้างขึ้น นะครับในปีต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งหลวงปู่โต๊ะเนี่ยได้จัดเตรียมผง ในการที่จะทำ พระเครื่องชุดนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วท่านได้ เสก เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มอบให้ไปจัดทำนะครับ แต่บังเอิญว่าท่านได้เกิดมรณภาพเสียก่อนนะครับ เมื่อประมาณเดือนมีนานะครับ ห้า มีนา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เมื่อสร้างพระเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็เลยไม่ได้ปลุกเสกนะครับ แต่ก็ท่านได้ปลุกเสกผงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทางวัดก็ได้จัดพิธี ปลุกเสกครั้งยิ่งพุทธาภิเษกให้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมี จำได้ว่ามีหลวง คือดูจากประวัติแล้วนะครับ ก็มี หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเนี่ยได้มาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ก็คิดว่าพระชุดนี้ก็เป็นพระที่น่าเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยหลวงปู่โต๊ะก็ได้มีการปลุกเสกมวลสารไว้แล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการปลุกเสกเข้าพิธีพุทธาภิเษกโดยพระคณาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นนะครับ ซึ่ง จากที่ผมได้ สะสมมานะครับ พระชุดนี้ผมสะสมมา เป็นเวลานานแล้วนะครับ ก่อนก่อนที่จะ เพิ่งมาจะเริ่มดังตอนหลังเนี่ยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากพระรุ่นเก่าๆของหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ราคาสูงมากไปแล้วนะครับ พระชุดนี้ก็ยังอยู่ในราคาที่ไม่แพงนักนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ ผมก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ในแผงไม่ค่อยมีใครรู้จักหรอกครับว่าพระชุดนี้เป็นของใคร เพราะว่าไม่ได้มีชื่อบอกไว้เลยว่าของวัดไหน มี เพียงแค่ รูปข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังก็เป็นรูปของ ยันท่านเองนะครับ ทั้งสามองค์เนี่ยก็จะเป็นยันนะ นะครับ ยันนะ จะเป็นแค่ มียันนะเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยไม่มีใครทราบหรอกนะครับว่า พระรุ่นนี้เป็นของใครทราบไม่ค่อยไม่ค่อยทราบนะครับแต่หนังสือก็ได้ลงประวัติเนี่ยได้ลงไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับตามที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น นะครับ ซึ่งผมก็ได้เก็บสะสมไปได้หลายสิบองค์ทีเดียวนะครับ แต่พิมพ์ที่นิยมที่สุด ท่านก็คงจะเดาออกใช่ไหมครับว่าเป็นพิมพ์ไหน นะครับหลวงปู่โต๊ะผมว่าพิมพ์ปิดตาเนี่ยเป็นพิมพ์ที่สุดฮิตสุดยอดนิยมที่สุดของหลวงปู่โต๊ะนะครับ เพราะดูเนี่ยก็ สาม สามพิมพ์เนี่ยคนก็ชอบพิมพ์ปิดตามากกว่า นะครับและปิดตาเนี่ยก็มีการสร้างสองแบบสองนะครับมีฝังตะกรุดกับไม่ฝังตะกรุด อย่างละ หนึ่งหมื่นสองพัน องค์เหมือนกันนะครับพระสมเด็จคะแนนก็ หนึ่งหมื่นสองพัน องค์ นางพญาสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับก็ หนึ่งหมื่นสามพัน องค์ หนึ่งหมื่นสองพัน องค์เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปิดตานี่ก็เลยเหมือนจะมีเยอะเยอะกว่าเพราะว่ามีจำนวน สองหมื่นสี่พัน องค์แต่แบ่งเป็นไม่มีตะกรุดกับมีตะกรุดนะครับแต่บางคนก็บอกว่ามีตะกรุดเนี่ยมีน้อยกว่านะครับก็ก็ยังไม่ชัดเจนนักนะครับ แต่ที่ผมสะสมมาได้เนี่ยโดยเฉพาะพระปิดตาเนี่ย ผมสะสมมาได้ถึง เกือบยี่สิบ ยี่สิบองค์เศษได้ครับ แล้วก็ได้ แบ่งให้ บูชากันไปเนี่ยแต่กว่านี้ก็ไม่แพงนะครับองค์ละ ร้อยหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ มาในช่วงหลังๆเนี่ยก็ของเริ่ม หมดไปหมดไปนะครับแล้วก็เริ่ม พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะก็ถ้าพิมพ์นี้ก็เรียกว่าใช้พิมพ์มหาเสน่ห์นะครับเป็นพิมพ์ ในในใน คล้ายๆนะครับล้อพิมพ์มหาเสน่ห์แต่ว่าก็แกะบล็อกใหม่นะครับแต่ก็ยังมีความ มีเสน่ห์อยู่นะครับแล้วก็มีความน่าที่จะ บูชาขึ้นคอ ได้ด้วยง่ายด้วยนะครับเพราะมีขนาดเล็กนะครับพระทั้งสามองค์นี้มีขนาดเล็กจริงๆแล้วทั้งสามองค์ก็เนื้อเดียวกันเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นเข้าพิธีพุทธาภิเษกเหมือนกันหลวงปู่โต๊ะก็ปลุกเสกผงเหมือนกันแต่ความนิยมเนี่ยแตกต่างกันนะครับพิมพ์ปิดตาเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็เล่นหากันอยู่หลักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ยังจำหน่ายถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับส่วนพิมพ์อื่นๆเนี่ยก็ไม่ถึงพันนะครับหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับแต่ก็น่าสะสม โดยเฉพาะสุภาพสตรีนะครับสามารถที่จะเอาไป เลี่ยมขึ้นคอได้นะครับไม่เปลืองทองเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ชมนะครับใน การแยก เก๊แท้เนี่ยผมว่าก็ตอนนี้ก็น่าจะมีของปลอม ออกมาแล้วนะครับแต่ว่าการ ปลอมแปลงก็อาจจะยังไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่นะครับ ลองลองมาชมใกล้ๆกันนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์พระปิดตานี่นะครับ เป็นพิมพ์ที่น่ารักทีเดียวนะครับ องค์ขวามือก็เป็นองค์ที่มีตะกรุดนะครับนะตะกรุดจะฝังอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้ใต้ ใต้ หน้าตักของท่านเนี่ยนะครับก็จะมีตะกรุดฝังอยู่ องค์ซ้ายมือไม่มีตะกรุดนะครับ เนื้อหาอาจจะแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยเนื่องจากองค์ ขวามือเนี่ยอาจจะแห้งกว่านะครับแล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยได้ไปทาแลกเกอร์ไว้นะครับเนื่องจากกลัวว่าผิวจะ หลุดล่อนนะครับ ส่วนองค์ซ้ายมือเนี่ยอาจจะแก่ผงแก่น้ำมันหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับ ข้อสังเกตง่ายๆนะครับก็คือ ให้ดูความคมชัดของพระนะครับเป็นหลัก นะครับ องค์พระต้องมีความคมชัดลึกนะครับ พอสมควรนะครับ นิ้วมือนะครับชัดเจนนะครับ ที่ วงแขนนะครับลึกนะครับวงแขนลึก นะครับวงแขนลึก แล้วก็ นิ้วมือนะครับก็ชัดเจนนะครับนิ้วมือ นิ้วมือชัดเจนนะครับ นะครับนิ้วมือมีร่องนิ้วมือที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะแต่อาจจะยังไม่เท่า ความคมชัดอาจจะไม่เท่าพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ ขอบขององค์พระนี่นะครับ จุดสำคัญเลยว่า องค์พระเนี่ย เป็นการ ใช้เครื่องนะครับไม่ใช่กดมือนะครับใช้เครื่องเพราะนั้นเนี่ยเครื่องเนี่ยเมื่อปั๊มพระเนี่ยก็จะเป็นรอย ด้านข้างเนี่ย จะต้องเรียบนะครับ ไม่ขรุขระขยุกขยักนะครับ ด้านด้าน ด้านข้างขององค์พระตลอดองค์เลยนะครับ จะมีลักษณะเรียบนะครับเรียบ ทั้งทั้งสามด้านเลยนะครับเรียบและอาจจะมี เส้นขอบ เส้นครูดของมวลสารเนี่ยนะครับจากการที่กดพระเนี่ย โดยเครื่องเนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นรอยๆเหมือน เสี้ยนๆนะครับ แต่ก็เห็นได้ลางๆนะครับแต่เราดูว่า ความเรียบของขอบเนี่ยก็จะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีครีบปิ้นบ้างนะครับ นะครับขอบจะเรียบนะครับ ของปลอมเนี่ยผมว่าเขาคงจะ จะถอดพิมพ์แล้วก็มากด อาจจะกดด้วยมือหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ก็ ก็จะไม่ค่อยมีไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ สะดือค่อนข้างลึกนะครับ ตรง ฝ่าเท้า นะครับก็จะ มีร่องรอยมีมีขอบมี ร่องก็จะลึกพอสมควรนะครับ มีความคมชัดเรียบร้อยที่แขนนะครับนะฮะตรงข้อศอกเนี่ย จะมีรอย มีรอยข้อศอกทั้งสองข้างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตได้นะครับที่ที่ข้อศอกนะครับ อันนี้เป็นเป็นแนวทางนะครับในการที่จะ สังเกตในการที่จะ เช่าหานะครับ ตอนนี้ก็ไม่น่าจะปลอมของปลอมยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับอย่าอย่าประมาทเพราะประมาททีไรถ้าเราไม่เคยเห็น รูปไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนเนี่ยผมว่า มีสิทธิ์โดนได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าการเล่นพระเนี่ยต้องศึกษาก่อนสะสมนะครับเพราะว่าไม่งั้นขนาดผมเองเนี่ยก็ยังโดนของปลอมอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับถ้าองค์ไหนไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยไปเช่ารับรอง เสร็จทุกที นะครับ ไม่ว่าจะชำนาญพระองค์อื่นมาก็ตามเนี่ยถ้าเราไม่เคยเห็นพระองค์ นั้นเนี่ยแล้วเราไปเช่า คือ เป็นคาถาเลยนะครับว่า ไม่รู้เนี่ยอย่าเช่า ไม่รู้อย่าปล่อยอย่าอย่าอย่าให้เช่านะครับเพราะว่า มีสิทธิ์ที่จะ ผิดพลาดในเรื่องของการ เช่าของปลอม แล้วก็มีความถ้าจำหน่ายหรือให้เช่าเนี่ยก็มีผิดพลาดในการที่จะ จำหน่ายผิดราคา หรือให้เช่าผิดราคาหรือที่เซียนภาษาเซียนพระเขาบอกว่าตกควายนะครับ <laughs> ผมเอง ทั้งสองเรื่องเนี่ยผ่านมาหมดแล้วนะครับโดนทั้งเช่าผิดแล้วก็ปล่อยผิดราคาเนี่ยเป็นประจำเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ พิมพ์ปิดตาเนี่ยเป็นพิมพ์ที่ นิยมสุดนะครับ ด้านหลังก็ นะครับ ด้านหลังก็ต้องคมชัดนะครับแล้วก็มี ขอบขอบนะครับขอบขอบก็จะมี ร่องรอยเผยอ นะครับ ร่องรอยปิ้นนิดหน่อยนะครับแต่ก็ อันนี้ก็ต้องจดจำให้ดีนะครับว่าลักษณะของจริงเป็นอย่างไร จะได้เช่าไม่ผิดนะครับและเนื้อหานะครับต้องจำให้ดีนะครับเนื้อหาต้องเป็น โซนแนวนี้เท่านั้นนะครับก็แก่น้ำมันกับ ไม่แก่น้ำมันนะครับ แล้วก็มีเม็ดมวลสารนะครับถ้าสังเกตก็จะมี มีมวลสารเป็นจุดๆๆๆเนี่ยนะครับ ในเนื้อแก่น้ำมันก็จะเห็นชัดหน่อยนะครับ ครับก็เป็นหลักการง่ายๆในการดู พระ ปิดตารุ่นเกศมงคลของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ส่วนองค์อื่นๆนะครับพิมพ์ นางพญากับพิมพ์ สมเด็จเนี่ย นะครับ ก็เนื้อหาเดียวกันนะครับ เนื้อหาเดียวกัน พิมพ์ทรงก็ เหมือนกันนะครับการตัดการตัดก็ตัดด้วยเครื่องเหมือนกันนะครับขอบขอบก็จะต้องเรียบร้อยนะครับเช่นเดียวกันแล้วก็ด้านหลังก็มี รอยปิ้นนะครับมีเนื้อเกินจากขอบขอบนะครับจากการกดพิมพ์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับด้านหลังก็เป็นยันทำนองนี้นะครับยันนะ หางตวัดขึ้นนะครับ แต่ก่อนไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีให้เก็บแล้วนะครับ อย่างฟลุกๆเนี่ยไม่มีแล้วมีเพราะว่าทุกคนได้รู้จักกันหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยนำมาให้ชมนะครับท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับก็จะได้ชมมาไว้และจะได้เช่าหาได้ถูกต้องไม่ผิดราคานะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ที่เข้าชมนะครับ และก็หวังว่านี่คงเป็นแนวทางให้ท่านท่านได้เช่าหาได้ถูกต้องต่อไปนะครับ ก็ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ขอให้ท่านกดไลค์และกดติดตามช่องบุญสามวาด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ